สวัสดีค่ะ พบกับหมอหนิงนะคะ ใน Yimsuay Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการตอบคำถามสั้นๆนะคะ จากทางบ้านนะคะ เป็นคำถามเกี่ยวกับการจัดฟันค่ะ ถ้ามีฟันเขี้ยวฝังอยู่นะคะ ในกระดูกขากรรไกรควรจะผ่าออกดีไหมคะ อันนี้นะคะเป็นคำถามจากทางบ้านนะคะว่าในเคสลักษณะแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราควรจะผ่าฟันเขี้ยวออกไปนะคะ หรือว่าเราควรจะพยายามดึงเขี้ยวลงมาค่ะ คำตอบนะคะจริงๆจะแล้วแต่แต่ละเคสเลยค่ะ ซึ่งจะมีความแตกต่างกัน ถ้าคนไข้มาในช่วงอายุนะคะ ตั้งแต่ สิบถึงยี่สิบ ปีนะคะ ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าตำแหน่งของฟันเขี้ยวอยู่ในตำแหน่งที่ดูแล้วว่าจะสามารถดึงลงมาได้ คุณหมอก็จะพยายามดึงซี่เขี้ยวลงมานะคะ เนื่องจากว่าซี่เขี้ยวเป็นฟันที่แข็งแรงที่สุดนะคะ คือมีรากฟันยาว ส่วนใหญ่ถ้าไม่จำเป็นหมอก็จะพยายามไม่ถอนซี่นี้ออกไปค่ะ แต่ถ้าคนไข้มาตอนช่วงอายุที่มากแล้วนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบ ปีเป็นต้นไปเนี่ย เนื่องจากว่าจะไม่มีแรงดันนะคะ ของตัวซี่ฟันคือซี่เขี้ยวเองในการที่จะพยายามเคลื่อนที่ลงมาได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องผ่าซี่เขี้ยวออกไปค่ะ สรุปนะคะ ควรจะผ่าออกหรือไม่ผ่าออก ก็จะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณหมอจัดฟันแต่ละท่านค่ะ คำถามต่อไปนะคะ ถ้าไม่มีฟันกรามจะสามารถจัดฟันได้ไหม ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งนะคะ ที่คนไข้ถามกันมาเยอะเลย ในกรณีที่เรามีการสูญเสียฟันกรามออกไปนะคะ ก็ยังสามารถจัดฟันได้ค่ะ เพียงแต่ว่าคุณหมออาจจะต้องมีการใช้อุปกรณ์เสริมนะคะ ที่เราเรียกว่าหมุดจัดฟันค่ะคือแทนที่เราจะใช้ฟันกรามเนื่องจากเราไม่มีฟันกรามแล้วนะคะ ในการดึงฟันหรือว่าเป็นหลักยึดในการเคลื่อนที่ของฟันหน้า เราก็จะทำการปักหมุดจัดฟันนะคะ เข้าไปในกระดูกขากรรไกรแล้วใช้หมุดจัดฟันอันนี้เป็นตัวเคลื่อนฟันหรือว่าเป็นตัวดึงฟันค่ะหรือในบางเคสนะคะ ที่มีการเคลื่อนฟันหน้าเพียงเล็กน้อยหรือว่าไม่เยอะมากๆนะคะ และเราไม่มีฟันกราม ก็อาจจะเลือกการจัดฟันแบบใสค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้เราไม่ต้องใช้หมุดจัดฟันร่วมด้วยได้ค่ะ คำถามสุดท้ายนะคะ ถ้ามีฟันผุเยอะแต่ยังอุดไม่หมด จะสามารถติดเครื่องมือจัดฟันได้ไหมขึ้นอยู่กับบริเวณรอยผุค่ะ ส่วนใหญ่แล้วหมอก็จะแนะนำว่าให้จัดการอุดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เนื่องจากว่าคุณหมอที่ทำการอุดฟันจะทำงานง่าย หรือว่าสามารถมองเห็น หรือว่ากรอรอยผุออกได้ทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าถามถึงความจำเป็นนะคะ ถ้าเราผุด้านบดเคี้ยวนะคะ เราสามารถที่จะรอ คือหมายถึงว่าเราสามารถที่จะติดอุปกรณ์จัดฟันก่อนได้ค่ะ แล้วก็ค่อยทยอยไปอุดต่อให้ครบนะคะแต่ถ้ารอยผุของเรานะคะ อยู่บริเวณซอกฟัน อันนี้จะต้องเคลียร์หรือว่าจะต้องจัดการอุดให้เรียบร้อยก่อนที่จะติดเครื่องมือจัดฟันค่ะ เนื่องจากว่าถ้าเราติดเครื่องมือจัดฟันคือมีเหล็กแล้วก็มีเส้นลวดแล้วเนี่ย คุณหมอจะไม่สามารถเข้าไปอุดบริเวณซอกฟันได้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีคำถามหรือว่ามีปัญหาระหว่างจัดฟันนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็หมอจะเข้ามาตอบในคลิปถัดไปค่ะ